สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Note Family ครับวันนี้นะครับผมก็ มาอยู่ที่ตลาดโบ๊เบ๊นะครับซึ่งเป็นตลาดโบ๊เบ้ตอนกลางคืน นะครับก็อยู่บริเวณถนน กรุงเกษมนะครับถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ แยกกษัตริย์ศึกนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ เป็นเวลานะครับประมาณตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่ เดี๋ยวผมให้ดูวันที่ในโทรศัพท์เลยแล้วกันนะครับ วันนี้ครับก็เป็นวันที่ 26 นะครับกุมภาพันธ์ 2565 นะครับเวลาตีหนึ่ง 20 นาที นะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมา อัปเดตนะครับตลาดโบ๊เบ้ตอนกลางคืนกันนะครับว่า ช่วงนี้นะครับ ร้านค้านะครับที่เขามาตั้งขายเสื้อผ้าเนี่ยนะครับ ยังเปิดทำการปกติหรือไม่นะครับแต่เท่าที่ดูนะครับจากสายตาเมื่อกี้นะครับก็รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับช่วง เวลาตีหนึ่งนะครับของวันนี้นะครับก็ร้านค้าก็ยังมาตั้งแบบก็คือยังลงของ ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับแล้วก็คนก็ ยังน้อยอยู่นะครับคนก็มาเดินซื้อน้อยอยู่โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศข้างหลังให้ดูก่อนนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็นภาพด้านหลังผมเมื่อสักครู่นะครับ ก็เวลานี้นะครับก็คือเป็นเวลาตีหนึ่งกว่าแล้วนะครับก็ ร้านค้าบางร้านนะครับอย่างร้านนี้นะครับก็ ยังไม่มี ของมาวางขายเลยนะครับส่วน ร้านที่อยู่ใกล้ๆผมตรงนี้นะครับก็เพิ่งจะเอาเสื้อผ้ามาแขวนนะครับ นะครับเท่าที่ หาข้อมูลดูนะครับก็คือเขาจะเริ่มขายจริงๆนะครับตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นไปนะครับจนถึงประมาณตีห้านะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีหน่อยนะครับก็ควรจะมาสักตีสองนะครับก็คือพ่อค้าแม่ค้าก็ น่าจะเริ่ม เอาเสื้อผ้านะครับเอาของมาวางขายกันน่าจะเต็มที่แล้วนะครับประมาณตีสองโอเคนะครับสำหรับ ร้านค้าต่างๆนะครับที่อยู่ บริเวณนี้นะครับตลาดโบ๊เบ้ตอนกลางคืนนะครับก็จะ วางขายกันอยู่ข้างทางแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ยาวไปจนถึงนู่นเลยครับสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับก็ประมาณสัก ประมาณกิโลกว่านะครับกิโลกว่าๆนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับสำหรับตลาดโบ๊เบ้ตอนกลางคืนนะครับก็เปิดขายนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ นะครับก็เวลาประมาณตีหนึ่งนะครับถึงตีห้า นะครับส่วนคืนวันอาทิตย์นะครับก็จะ หยุดขายนะครับเพราะว่าเขาก็จะหยุด1วัน นะครับถ้าใครจะมานะครับก็มาได้ตั้งแต่นะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับตอนกลางคืน นะครับตั้งแต่เวลาตีหนึ่งเป็นต้นไปนะครับจนถึงประมาณตีห้านะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายให้ท่านผู้ชมนะครับได้ ชมนะครับตลาดโบเบ้ตอนกลางคืนนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไร นะครับโอเคครับพร้อมแล้วก็ ไปรับชมได้เลยครับสำหรับบรรยากาศตลาดโบเบ้ตอนกลางคืนครับ ตลาด อันนั้นสูง60 โอเคนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นบรรยากาศนะครับตลาดโบ๊เบ้ตอนกลางคืน นะครับที่ผมได้ถ่ายบรรยากาศนะครับมาให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกัน นะครับตอนแรกนะครับผมก็อยู่ฝั่งนู้น นะผมก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ขึ้นสะพานลอยข้ามมาฝั่งนี้ นะครับก็ข้ามมาเพื่อที่จะหาแสงสว่างนะครับในการถ่ายคลิป นะครับก็โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับจะมาเดินเที่ยวนะครับหรือว่าอยากจะมาเดินซื้อของซื้อเสื้อผ้าราคาถูกนะครับแล้วก็เสื้อผ้านะครับก็มีแต่ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มาได้นะครับที่ตลาดโบ๊เบ้ตอนกลางคืนนะครับก็ ขออภัยนะครับเสียงรถดังไปนิดนึงนะครับ ก็มาได้นะครับก็เวลาประมาณตีหนึ่งเป็นต้นไปนะครับจนถึงประมาณตีห้านะครับแต่ที่จะแนะนำเลยนะครับก็คือต้องมาประมาณตีสอง นะครับก็ ผมเดินไปนะครับประมาณ30นาทีนะครับก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน นะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากท่านผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ